สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการเปิดแกะกล่อง MacBook Pro ตัวใหม่นะคะ มีนี่เราซื้อมาจากร้าน ไอ บี สาขาเกตเวย์เอกมัยนะคะ จะมาแกะกล่องกันเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะอยู่ในถุงนะ อยู่ในถุง แล้วก็ขอแนะนำก่อนว่า พอเปิดมาก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ ตามปกติ แล้วก็เป็นหัวชาร์จนะคะ ที่ชาร์จ เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยก็จะยังไม่รู้อะไรมากนะคะ แล้วก็สายชาร์จนะคะ สายชาร์จ แล้วก็เราจะมาเปิดดูกันนะคะ เราก็จะมาเปิดดูกัน พอเปิดมาปุ๊บ มันก็จะเปิดเครื่องอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเปิดอันนี้คือเมื่อกี้ลองเปิดดูแล้วนะคะ ถ้าปิดมันก็จะ แล้วนี่ก็จะเป็นการให้ใส่รหัส อันนี้คือตั้งชื่อไว้แล้วเรียบร้อย เปิดมาก็จะมีกระดาษเขาลองมาให้นะคะส่วน MacBook ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ หน้าจอ สิบสาม นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่เป็น Touch Bar นะคะ ไม่มีนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็จะมีความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ ซึ่งแนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้อะไรเกินนอกจากดูตั๋วเครื่องบิน ดู YouTube จองโรงแรม ดูที่เที่ยวนิดหน่อย หรือว่าตัดวิดีโอนิดหน่อย ไม่ได้ใช้มากไปกว่านี้นะคะ แนะนำให้เป็นตัวที่ไม่ Touch Bar ดีกว่าเนาะ ถ้าไม่มี Touch Bar ราคามันก็จะถูกลงด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมี Touch Bar ก็ราคาก็อาจจะเพิ่มอัพขึ้นไปประมาณ หนึ่งหมื่น บาทประมาณนี้ แล้วก็แล้วก็แล้วแต่กิกด้วยนะคะสำหรับคนที่มี Touch Bar นะคะ เขาก็จะใช้ Advanced มากกว่าการตัดต่อวิดีโอเล่นมากกว่าการที่จะมาดูแค่ตั๋วเครื่องบินดูโรงแรมอะไรพวกนี้มันก็จะมากกว่านี้นะคะ และอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราปิดลงนี้ใช่ไหมคะ เซ็นเซอร์เขาทำงานไวมาก ก็คือปิดแล้ว พอเปิดปุ๊บ สักครู่นะคะ เห็นไหม เขาเปิดเครื่องเองทันที ถ้าเราพับลงก็คือเขาปิดลงเลยทันทีนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เราก็ติดฟิล์มหน้าจอมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ใส่รหัสนะคะ ซึ่งอันนี้รหัสก็ต้องถามคนที่บ้านก่อนนะคะ เพราะเขาเป็นคนใส่รหัสของเขาไว้ แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือ ตัวนี้ จะไม่เหมือนตัวเก่าๆรุ่นที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าจะมีช่องแค่สองช่อง เราจะต้องซื้อ ยู เอส บี ซี adapter นะคะ มาต่อนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการซื้อมาแล้ว นี่ค่ะ ยู เอส บี ซี adapter ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ ก็จะใช้เสียบพวก สาย ยู เอส บี ต่างๆนะคะ มีทั้งหมด สี่ ช่องนะคะ ก็จะต่อเข้ากับเครื่อง ต่อเข้ากับเครื่องเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อเข้ากับเครื่อง เวลาเราจะต่อพวก โทรศัพท์ต่ออะไรพวกนี้นะคะ ก็จะต่อแบบนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าใครต้องการจะต่อ ยู เอส ดี card ก็จะต้องซื้อรุ่นที่ Advanced มากกว่านี้ขึ้นไปนะคะ อันนั้นก็จะอยู่ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท เท่าที่ดูมา แล้วก็ สองพัน กว่าบาทก็มี แล้วก็ สามพัน กว่าบาทก็มีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ เอส ดี card เนื่องจากว่ากล้องสามารถส่ง Wi-Fi เข้ากับเครื่องได้ก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ ตัวนั้น แล้วก็แนะนำว่า ตัวแบบนี้ก็ค่อนข้างหายากนะคะ แนะนำว่าซื้อที่ศูนย์จะดีที่สุดนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ควรรู้นะคะ ก็คือว่า เสียบ มันจะมี มันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้าใช่ไหม โดยส่วนมากอะแดปเตอร์จะมีส่วนโค้งส่วนเว้า อันนี้สามารถ เสียบได้เลย จะพลิก ด้าน ก็เสียบได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่เราซื้อมาเป็นสี Space Gray นะคะ สี Space Gray เดี๋ยวเห็นไม่ชัดนะคะ สี Space Gray ด้านหลังก็ ไม่มีอะไร มากมาย เราจะมาดูข้างในกันนะคะ นี่ อันนี้คนที่บ้านเข้ารหัสแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่สามารถเปิดอะไรมากได้นะคะ เนื่องจากว่าคนที่บ้านตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ก็จะมีฟังก์ชันเหมือนโทรศัพท์เลยนะคะ ก็คือว่า App Store Music เพลง FaceTime รูปภาพ อะไรพวกนี้นะคะ Siri Siri เออเหมือนกัน เหมือนกันกับพวก แค่ว่าเราเอามาใช้เนี่ยนะว่าจะใช้งาน อันนี้แล้วก็ต่อ Wi-Fi แล้วก็แบตเตอรี่ เรายังไม่ได้ชาร์จนะคะ อันนี้เป็นแบตที่มากับตัวเครื่องนะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่มันทำได้นะคะ ก็คือการเปิดหลายโปรแกรมไว้ที่เราสามารถจะเราอยากจะดูโปรแกรมไหนก็สามารถเซฟไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดกลับมาได้นะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะก็คือว่าถ้าเลื่อนนิ้วเดียว มันจะไม่ไปนะคะ มันจะไม่เปลี่ยน ต้องสามนิ้ว อย่างบางโปรแกรมก็ต้องใช้สองนิ้วถึงจะเลื่อนไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูว่าเราเซฟโปรแกรมอะไรไว้บ้างนะคะ ก็ใช้สามนิ้วเหมือนกัน สไลด์ไป นี่ จะขึ้นว่าเราเซฟโปรแกรมอะไรไว้บ้างนะคะ แล้วถ้าเกิดอยากจะดูก็กดเข้าที่ตัวนี้มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะกดออก จะทำยังไง กดหน้าจอเล็กก่อน แล้วก็กดเป็นนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอเล็กหน้าจอใหญ่ อันนี้เป็นเซฟไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นกดออกนะคะ กดตามปกตินะคะ แล้วก็สไลด์เพื่อดูว่าเราเปิดโปรแกรมอะไรอีกใช่ไหม นี่นะคะ ก็เท่าที่ศึกษามาก็ตอนนี้ก็สามารถทำได้เท่านี้นะคะ เอาไว้ถ้าศึกษามากกว่านี้แล้วอาจจะมารีวิวเพิ่มนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้างั้นคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ